โอ้บัวบกโขดหรือบัวบกโคกหรือว่าบัวบกหัว โอ้โหลูกใหญ่มากๆนะ ที่น้าเล็กเคยเลี้ยงเนี่ยลูกเท่านี้นะแต่วันนี้ได้ แฟนคลับส่งมาให้ลูกเนี่ยโอ้โหนี่เห็นไหม ลูกใหญ่มากๆเลย หนักหลายกิโลเลยแต่ละลูก เนี่ย ตัวนี้มีใบแล้วนะแต่ว่ามันก็ ส่งมามันใส่กระสอบมามันหักหมดอะนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามารู้จักกับไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ว่าเป็นไม้ฟอกอากาศนะที่ก็ได้รับความนิยมกันอยู่ตอนนี้นั่นก็คือบัวบกโขดหรือว่าบัวบกโคก หรือบางคนอาจจะเรียกว่าบัวบกหัวก็เป็นไม้ป่านะ หรือว่าเป็นไม้สกุลเดียวกับพวกสบู่เลือดนะ เป็นไม้ที่ ถือว่าช่วงนี้กำลังนิยมกันมากๆเลย เนี่ยลูกเล็กๆอย่างเงี้ย ใส่ เป็นแบบว่า ไม้โชว์หัวนะเป็น มีต้นโผล่ออกมานิดนึงอ่ะนะก็เหมือนแบบปนเป็นบอนไซอ่ะนะ แค่นี้ต้นละน่าจะเป็นร้อยนะเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องพูดถึง เนี่ยถ้าใหญ่อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวน้าเล็กก็จะเลี้ยงไว้นะ ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรเหมือนกันนะเนี่ยสมุนไพรบำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะ ช่วยเจริญอาหารนะ เขาบอกว่า ใช้ ฝานเป็นแผ่นบางๆแล้วไปตากแดด พอแห้งแล้วเอามาปั้นเป็นลูกกลอนนะ ผสม น้ำผึ้งก็ได้หรือว่า เอามาดองเหล้าก็ได้นะแล้วแต่นะ ถ้าเป็นลูกกลอนก็ กิน เช้าเย็นนะก็ได้นะ ถ้าเป็นเหล้าดองยาก็จะเป๊กก็ได้แล้วแต่นะ หรือบางคนก็ แช่น้ำผึ้งนะ แล้วแต่ถนัดนะ แต่น้าเล็กก็ คงไม่ได้มองถึงตรงนั้นน่าจะมองถึงเรื่องของการทำไม้ประดับและการอนุรักษ์นะ พอนี้ คนที่เขาส่งมาให้เพราะว่า มันอยู่ในสวนเขาไถ อืม ปลูกมัน แล้วพวกนี้มันขึ้นมันก็ต้องไถทิ้งอ่ะเอาทิ้งอ่ะนะ น้าเล็กเลย ขอซื้อเขานะ แล้วจะเอามาปลูกในสวนของน้าเล็กแล้วมาอนุรักษ์ไว้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชมหัวโขดใหญ่ๆของ บัวบกโขดหรือบัวบกป่ากัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ